สวัสดีครับผม ผมชื่อ Star Gamer นะฮะ หรือ เอ่อ Star K.mer นะฮะ ก็มีสองชื่อนั่นเองนะแต่ผมจะใช้ในนามที่มีชื่อว่า Star K.mer แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ เราก็จะมาเล่นในด่านที่มีชื่อว่า Mummy นะฮะในเอ่อโหมดโกดังอาวุธอาเดนนะฮะ จะด่านหรือจะโหมดนี่แม่งก็สลับกันอย่างนั้นแหละ โอเคครับสำหรับวันนี้เราเราก็มาเราจะมาเล่นในโหมดมัมมี่กันนะครับ ก็เนื่องจากไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็มีแต่คนอยากดูว่าพี่อยากเล่นมัมมี่ให้ดูหน่อยก็ว่าไปอ่ะจัดไปอ่ะกดเริ่มเกมเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ไม่มีอะไรทำมากมายนะไม่มีไม่มีปืนโกงนะพูดง่ายนอกจาก
เย็นไม่ได้นะ
ปืนไฟนะกับลูกซองนะเราจะมาเล่นปืนไฟก่อนแล้วกันนะฮะแต่ช่วงนี้ของหมดนะฮะ
ครับ
อ่าเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะฮะนิดนึงนะฮะอ่าอุปกรณ์นี่ปืนพกนี่ยิงรัวนี่สำคัญมากนะฮะโอเคนะฮะเอ่อฉลอง
ขอมึงครับ
Xshot สิบปีนะฮะเอ่ออายุอายุเกินไกลมาขนาดนี้ตั้งแต่นู้นสมัยทหารยัน ยันแฟชั่นนะฮะเออไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วฮะตอนนี้ อี เอ็กซ์ แม่งเด็กน้อยมันคงยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะอ่ะไม่เป็นไรฮะเราก็จะมารอรอบต่อไปเลยดีกว่านะฮะเออแม่งค้างกระตุกแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคช่วงนี้คอมอาจจะกากหน่อยนะฮะเพราะไม่รู้มันเป็นอะไรผมว่าไม่มีเงินเอาไปล้างเครื่องนะฮะ
จะแก่ว่ะ
อ่ะ
กลับเลย
ชนะเรียบร้อยนะฮะ
โอ้โห
โอเคนะเราก็ ปรับก็ให้นะ
ที่เดิมแล้วพี่ที่เดิม
หา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีวะ
ต่ออีกวะ
เอื้ออ้าว เหยียดแม่เอ้ยสกีมันกันขาหักไม่ได้อีกหาละตอนนี้เราก็ต้องวิ่งก่อนนะฮะวิ่งเข้าไปครับมีปืนไฟเนี่ยก็ไม่ทำอะไรมอมมี่ไม่ได้ฮะเราเอาตัวรอดอย่างเดียวครับตอนนี้ไม่ไม่เน้นคิวนะฮะเอาตัวรอดอย่างเดียวนะฮะ เออไป ที่อื่นก็ได้อะไรมึง อะไรมึงอะไรมึง
ยันกว่า
อะไรมึงอะไรมึงอย่านะเว้ย กูมีไฟนะเว้ย เผาผลาญนะมึงเผาผลาญไขมันนะมึง ไปแล้วกูกูไม่อยู่แล้วยินไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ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 อ๋อ อ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ยเนี่ยมันวิ่งเร็ววะ
อะไรเนี่ยเติมกี่บาทน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งเร็ว
ไปเติมกี่บาท
เอ้ ยเนียนหรือเปล่าไอ้สัตว์นี่ ว่ามันโปแล้วล่ะอย่างเงี้ยเนียนวิ่งเงี้ย ใช่เปล่าวะ เก็บเนิม อ๋อไม่น่ามีว่าละโปไอ้เย็ดแม่ โปโปไอ้สัตว์โปไอ้เย็ดแม่เอ้ยอ้าวใครนี่ชายซุยเออหวัดดีวิ่งเร็วนะผ่านหน้ากล้องกูเลยดูดิครับโอ้โหเย็ดเย็ดแม่ อะไรมึง อย่านะเว้ยกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์มึงอย่ามาตบกูทำพ่องอะ
ดีเจได้พี่
กูถ่ายโบกูช่วยมึงอะนี่ไอ้สัตว์อะไรมึง อะไรมึง พ่อมึงประชารัฐไงไอ้สัตว์งั้นไต่ตบกูอย่างเดียวไอ้สัตว์กูจะทำอะไรให้มึงอย่าง
ไอ้หมอเป็นอ่ะ ไอ้หมอเป็นว่ะ
เย็ดแม่ เยอะ
ยังแดกใครไม่ได้สักตัวเลยครับ
<laughs> ยังแดกใครไม่ได้สักตัว เหมือนเหมือนมันรู้เหมือนมันรู้ทั้งที่ผมไม่ได้เปิดไมค์ โอเคครับมาถึงรอบต่อไปนะฮะ
เอาปืนไฟมาเล่นหน่อยครับ
ไฟพ่องนี่ไม่กูไม่ให้มึงเล่นเฮียเย็ดแม่ โอเคนะฮะมอมมี่ก็มีสองตัวนะครับด่านนี้ไม่มันไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมผมไม่ค่อยชอบเล่นด่านนี้สักเท่าไหร่มันเกลืออะไรมา อ๋อ เอือบบินไปดิครับกระตุกนิดหน่อยนะไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยบักใจซุยมึงซื่อบื้อหรือไงที่แม่งอยู่หลังมึงอะ ยิงแม่งเลย ยิงยิงยิง อือตายเรียบร้อยแล้ว ปืนไม่มีอะไรเล่นเลย ปืนอะไรมันเล่นดีวะเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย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 ไอ เด็กกระโปง เออตายสักที ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เออ
นี่ชาไฟอยู่ห้อง
เออมันต้องอย่างนี้ดิ ไอ้สัตว์ มามาเด็กน้อยมาเด็กน้อยอ่ะ โอ้ยหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าครับหลังเข้า ยึดแม่เอ้ย ชิบหายแล้ว
ซื้อวันหาว่าเนี่ยสองวัน
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้ยึดแม่
ครับ ซื้อวันหาสองวัน
ชิบ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ครับ
กูวิ่งแล้วเอีย
ซื้อวันหาสองวันเลย
วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
เจ้าความ
มันมาแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายชิบหาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ เห็นวะ เฮียไม่มีอยู่ อย่าพึ่งไปอย่าพึ่งละโอ้ยเฮ้ยเฮียแม่งโอ้โห โอ้โหมันโหดมันโหด ตัวนี้มันโหดมันโหดมันโหดนะมันโหด มันโหดมันโหดโอ้ยเฮ้ยโปโปไอ้เย็ดแม่โป โปไอ้สัตว์โป โปโปไอ้เย็ดแม่โป โอ้ยเย่เย่เย่ ลงไป ลงไป อย่าบิน อย่าบินนะมึงมึงมึงลองบินมาดิไอสัตว์อ่าบินบินไอสัตว์มึงบินเหรอมึงบินเหรอ ไม่ได้แดกไอ้เหี้ยโปเย็ดแม่เอ้ยเกือบตายแล้วกู ไม่ไหวอย่างเงี้ยอ้าว มึงมาเล่นอะไรนี่เยอะแยะเนี่ยมันโหแขนกูที่กระติกกระต่ายเนาะ กดแม่มึง <laughs> อยากติดกล้องหรือไงฮะพวกมึงนี่ ไม่ใช่มันเนียนเข้าทอกกูมาเหรอฮะ โอเคครับเราก็จะไปทางนู้นดีกว่าครับไปคุยอยู่ได้ยินแม่ <laughs> กูจะบังซะหน่อย อามาโด อย่ามายุ่งกับกูโว้บินเลยยัดแม่ โง่สัตว์ โอ้ยัดแม่ พี่พ่องไอ้ที่ โปไล่สัตว์ เออ รหัสอะไรวะเดี๋ยวจดก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหแม่งทั้งทั้งที่กูอัดคลิปไอ้เย็ดแม่กล้าเล่นต่อหน้ากูเลยสัตว์เอาเอาเอาหลุดหลุดหลุดไหมไม่หลุดไอ้เย็ดแม่เอ้ย มันต้องหาที่หลบก่อนนะครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ต้องหาที่หลบก่อนเดี๋ยวจดก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะจดก่อน แป๊บหนึ่งนะ อย่าอย่าออกนะมึงอย่าออกนะมึง กูเห็นอะไรแป๊บๆเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะชื่ออะไรเอ่ยเกตนิกใช่ไหมเดี๋ยวเอากระดาษมาจดแป๊บอ่า สามหกสามแปดสองศูนย์ศูนย์โอเคไป โปนะฮะ โปโปเต็มตากูเลยยึดแม่ ถ้า จี เอ็ม ไม่โปนะมึง <laughs> กูจะไปประจาน
เอ้า
เฮ้ยไก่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 ก็ก็กูกูขอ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 ไอ้เฮ้ยไม่ฟรีละไม่ฟรีละไม่ฟรีละกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งไม่ฟรีละไม่ฟรีละ ยิงหาพ่อไอ้สัตว์ ยิงหาพ่อยิงหาพ่อ ไม่ฟรีแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยแม่เอ้ยหรือก็ไก่มันก็ไก่จริงๆอะ ไก่ยืนฟรี
ชนะ หรือเปล่า
อามาโดขึ้นมา
โอ้ได้ปืนไฟด้วยเจโต้
ขึ้นมาเพื่อนเร็วๆ เอาไอ้เหี้ยไม่โง่ตาย
มันก็รอดอยู่แล้วแหละ ก็
เอาเลยเอาเลยจัดการจัดการไฟเออร์ไฟเออร์ ไฟเออร์วิ่งเหี้ยทำไมมันเยอะอย่างไว้ไอ้แม่ ยิงไว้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  เออยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เออเอาเข้าไปเอาเข้าไปอ่า เฮ้ยมันดุดันว่ะเฮ้ยดุดัน ดุดันเฮ้ยดุดัน เอาเรื่องเอาเรื่องดุดันเฮ้ยดุดัน ดุดันดุดันดุดันไอ้เหี้ยแม่อย่าไปยิงอย่างนั้นดิเฮ้ย reload reload no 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 เออยิงยิงระยะกว้างยิงระยะกว้างกว้างไว้กว้างไว้ตกไปแล้วหนึ่งตกไปแล้วหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ฟาโลดิฟาโลมัน
reload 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 อีแม่ไม่ทันเหี้ยแม่เออ
เพื่อนไปไหนล่ะเพื่อน
ตู้มเรียบร้อย กูตายแน่นอน ไม่ตายแล้วเว้ยกูรอด <laughs> มาพิมพ์ห้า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 พ่อไอ้เหี้ย
ไปท่อดีกว่า ท่อน่าจะรอดไปท่อไปท่อขึ้นท่อขึ้นท่อ
กูกูมันไม่หนุกเว้ยในท่อใช่ไหม
มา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 
ความชิบหายมาเยือนแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเฮ้ยในท่อ เป็นไงล่ะมึงในท่อไอ้สัตว์ <laughs> เป็นไงล่ะมึงในท่อไอ้เหี้ย เพื่อเรียบร้อย โดดลงมาตายทุกครั้งเลยไอ้เหี้ยดิ สงสารว่ะ ยิงโดนกูยิงโดนกูโอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้โอ้โอ้ เออยิงไม่โดนเห็นแม่มา เฮ้ยอะไรเอ้ยเอ้ยมันไง เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยยิงไม่โดนนี่แม่มันเป็นระบบแบบซิกแซก อีกแล้วเหี้ยไม่เหี้ยโอ้โหอยู่รวยเอ้ยกูตกไปเลยเหี้ยเหี้ยแม่ ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่เอ้ยเอ้ย จะวิ่งไปไหนโอ้ยแม่เอ้ยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไอ้ไม่มีของครับเล่นไม่หนุกเลยนะด่านนี้จริงๆนะก็ แนะนำนะฮะเล่นด่านวิหารฟาโรห์ยังจะมันกว่าเยอะเลยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบใหม่กับคลิปหน้านะครับกับเกม Xshot นะฮะในด่านโหมด Mummy กับ War Clan นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายครับบ๊ายบายอ่ะสวัสดีเออ
บาย